สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel อีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ที่สวนใหม่ของเรานะครับเราก็อยากจะมาอัปเดตน้องๆนะครับที่เคยให้ดูในหลายๆ อี พี ไปแล้วนะครับตอนนั้นบางต้นก็ยังไม่กัดสีไม่กัดหน้าไม่เปิดออกมาแต่ตอนนี้ครับโอ้โหอยากให้ดูจริงๆต้นนี้มีชื่อว่าชินบัญชรว้า
ว้าวว้าวว้าวค่ะ สวยมากๆค่ะ
ว เป็นบอนที่ บอกเลยว่าตอนเด็กๆอาจจะยังสีไม่ไม่สวยเท่าไหร่ก็คือยังไม่ออกมานะครับแต่ตอนนี้ก็คือที่อยากให้ดูคือตอนนี้ของเขาแบบว่าโอ้สวยมากเลยนะครับก็มี มีตอนนี้มีมีไม้ต้นแม่อยู่แค่ต้นเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวทำจำนวนแล้วเดี๋ยวจะแบ่งนะ <laughs> ก็คืออยากจะบอกว่าอยากให้เก็บสะสมกันนะครับชินบัญชรเป็นไม้ที่ยิ่งโตยิ่งสวยแล้วก็แบบสำหรับเราแบบแหลมากๆนะครับถ้าใครชอบบอนก้านดำนะครับทรงใบแบบใบไทยแบบสวยๆนะครับก็อยากจะแนะนำต้นนี้เลยนะครับชินบัญชรนะครับแต่ถ้าถามว่าใครอยากจีบต้นนี้ต้องต้องมาคุยกับทางแอดมินหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่าทางสวนเราก็ต้องไปล่ามาเก็บเหมือนกันเพราะชินบัญชรเป็นไม้ที่สวยจริงๆนะครับใบดกมากเลยที่ใบดกเนาะนี่เห็นไหมโอ้โห
สวยมากๆค่ะ
ก็ถ้ามีจำนวนเดี๋ยวเราจะแบ่งให้กับ เอฟ ซี ในราคาที่พิเศษแน่นอนนะครับชินบัญชรรับรองว่าเป็นไม้ที่ควรสะสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับแล้ว แล้วก็ต้นนี้เป็นบอนสีทรงพุ่มเป็นทรงกอฟอร์มกอนะครับในกอนี้มีประมาณ สี่ห้า ต้นนะครับสวยเนาะเป็นลูกไม้
สวยมากๆเลยค่ะพี่ต้น
เป็นลูกไม้พุ่มเตี้ยสวยงามมากเลยนะครับด่างๆด้วยนะครับต้นนี้เอ่อ ถ้าใครสนใจ เรายกกระถางดีไหม ยกกระถางให้ในราคาพิเศษแบบ พิเศษถ้ากล้าจีบนะก็กล้าให้ พุ่มสวยมากแปดร้อยห้าสิบรวมส่งอ่าโอ้ย
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะแปดร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ
ก็มีหลายต้นนะครับที่เราจะให้ทุกคนได้ดูโอ้โหนี่อย่างลูกไม้ที่สวนของเรานะครับเยอะแยะเลย นี่ก็เป็นโอ้ยต้นอีกต้นหนึ่งที่ทรงใบสวยมากนะครับนี่
สวยมากๆค่ะพี่ต้นว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
เหมือน เหมือนเพลิงเลยอ่ะเราเคยเราเคยคิดว่าเราจะทำจำนวนแล้วก็ตั้งชื่อเป็น เป็นเพลิงเพลิงอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยต้นเนี้ยแต่ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบว่า เอ่อขายสิทธิ์ก็ทักเข้ามาสอบถามได้ว่าเอ่ออยากซื้อสิทธิ์ต้นนี้ก็เดี๋ยวเราก็บอกราคากันหลังไมค์เพราะต้นนี้ค่อนข้างที่จะราคาสูงพอสมควรนะครับเราบางต้นเนี่ยเราอยากอนุรักษ์ราคาไว้ให้ ให้เป็นไปตามเอ่อ ตลาดที่ควรจะเป็นบางต้นถูกจำนวนเยอะก็แบ่งในราคาถูกได้แต่บางต้นเนี่ยไม่อยากไปทำลายตลาดจริงๆเพราะว่าสายพันธุ์บางสายพันธุ์เนี่ยค่อนข้างทำยากนะครับอย่างต้นนี้เป็นทรงที่แบบค่อนข้างที่จะผมบอกเลยว่าสวยจริงๆต้นจริงสวยมากครับ
สวยมากๆค่ะ
สีนี่เป็นเพลิงเลยนะครับเป็นเพลิง ลูกไม้ของเราที่สามารถที่แบ่งออกจำหน่ายได้แล้วนะครับต้นนี้ก็ ถ้าใครสนใจลูกไม้ของสวนเราเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับก็หลายพ่อหลายแม่มากถ้าเป็นไซส์นี้ตอนนี้ก็ปล่อยอยู่ในราคาเจ็ดสิบรวมส่งนะครับ
เจ็ดสิบรวมส่งนะคะ
เจ็ดสิบรวมส่งก็สวยสวยสวยนะครับพ่อแม่สวยมากเลยนะครับนี่ทักเข้ามาสอบถามได้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยครับโห เนี่ยเจ็ดสิบรวมส่งราคาหน้าสวน บางคนมารับหน้าสวนโดยไม่ต้องส่งมารับเองก็ต้นละห้าสิบบาทนะครับก็
มารับเองห้าสิบบาทนะคะ
ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าส่งไปรษณีย์ก็คิดค่าส่งยี่สิบบาทก็เป็นเจ็ดสิบรวมส่งใช่ไหมครับ
ต้นละเจ็ดสิบรวมส่งนะคะ
นี่ ใช่ครับใครสนใจลูกไม้ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับนี่เยอะเลยช่วงนี้กำลังมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นแบบออกเขียวๆกลมๆด่างๆหน่อยนะครับอันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้เป็นผักเป็นหญ้านะครับนี่สวยไหมเห็นไหม
สวยค่ะ
ก็พวกนี้ก็จะอยู่ในราคาเจ็ดสิบรวมส่งนะครับลูกไม้เยอะแยะเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายให้ดูนะครับนี่ เยอะเลยใบสวยๆ <coughs> ตอนนี้ก็จะเป็นใบโอ้ออกชมพูอมชมพูสวยมากเลยนะครับนี่
สวยมากๆค่ะ
สวยจริงๆก็ราคาถูกครับช่วงนี้เพราะว่าเรามีจำนวนเยอะนะครับมากมายเลยถ้าใครชอบไม้มีชื่อก็มีนะครับนี่เยอะแยะเลยอันนี้ก็จะเป็นมงคลสยามเห็นไหม
มงคลสยามนะคะ
ว้า ว โหฮาร์ปเลยครับนี่ โอ้โหป้ายป้ายครึ่งๆเลยดูไหม นี่เป็นมงคลสยามบอนเก่าเหมือนกันสวยมากนะครับเออ สวยจริงๆนะครับ แล้วก็นี่เป็นลูกไม้ ลูกไม้ของเราเองได้แบ่งไปแล้วหนึ่งต้นนะครับก็เป็นพี่ชายสุดที่รักได้รับไปแต่ถ้าต้นนี้ถ้าใครอยากได้อีกต้นหนึ่งเป็นลูกเพชรสุวรรณโชตินะครับด่างๆนะครับไซส์ใหญ่แล้วนะครับโอ้โหก็ ก็ต้นนี้ก็แบ่งได้ทักสอบถามราคาที่เพจสวนคุณกวางดูนะครับก็คุยราคากันหลังไมค์มีด่างเหลืองเขียวอ่อนแล้วก็ขาวสวยเนาะ
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
ว้าวนี่ครับและต้นนี้นะครับโอ้โห สวยมากยิ่งโตยิ่งสวยศิลาเพชร
ศิราเพชรนะคะ
ว้าวเห็นไหมสวยไหม
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
โอ้โห ต้นนี้ราคาน่าจะไปหลักพันอยู่เพราะว่าเป็นต้นตั้งแม่เริ่มมีหัวแล้วนะครับสวยมากเลยศิลาเพชรโหตอนนั้นถ้าเป็นไซส์นี้ที่เราซื้อกันเนี่ยหลายพันมากเลยนะ <laughs> ปีเมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้ว สุดๆเลยนะครับ ส่วนใครอยากจะได้มณีล้อมเพชรไปตั้งแม่เอาไว้ผ่านะครับนี่หลอดใหม่น่าจะด่างสวยด้วยเห็นไหม นี่เขามีติดด่างมาด้วยนะที่หูเห็นไหม นะครับสวยมากนี่อันนี้ใบนี้เขาก็ด่างนะครับก็มณีล้อมเพชรก็เป็นไซส์ตั้งแม่ถ้าใครสนใจก็สอบถามราคาดูนะครับเพราะว่าบางต้นน่ะไม่ได้บอกราคาเพราะว่าทางสวนก็จำหน่ายทางเพจด้วยแล้วบางต้นเนี่ย เออปิดไปแล้วในราคาที่ไม่เท่ากันแล้วก็เราขายบอนสีตามหน้าใบนะครับก็เลยเออ เดี๋ยวให้ทักสอบถามดีกว่าถ้าเป็นต้นไหนที่แบบจึ้งจึ้งอึ้งอึ้งแลๆหน่อยก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันได้สบายๆครับต่อได้นะส่วนนี้ ชิวๆนะครับนี่ก็โอ้นี่มีหน่อเต็มเลยนี่หน่อมาด่างด้วยนี่ต้นนี้เป็นเพชรเจ็ดสี
เพชรเจ็ดสีนะคะ
นี่สวยมากเลยครับนี่โอ้หน่อเขาด่างด้วยนี่แต่ต้นนี้ถ้าแงมาเนี่ยต้องฝากไว้ก่อน จองได้นะครับเดี๋ยวให้ราคาพิเศษไปนะครับเพชรเจ็ดสีด่างต้นนี้ ห้าร้อยรวมส่งโอ้โห
ห้าร้อยรวมส่งนะคะ
นี่นะหน่อนะไม่ใช่ต้นแม่นะต้นนี้
ต้นหน่อนะคะ
หน่อนะครับหน่อด่างนะครับเนี่ยห้าร้อยรวมส่งนะครับจองมาได้ทักมาได้เลย
พี่ต้นคะนั่นต้นอะไรคะ สวยมากเลยค่ะพี่ต้น
ฝั่งนู้นเหรอครับเป็นลูกไม้นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ต้นนี้เป็นลูกไม้ที่ผมทำเองนี่นี่ ตัวนี้ผมผสมเองนะครับแม่เขาจะเป็นบอน dark สาย dark นะครับพ่อก็จะเป็นบอนที่เป็นด่างๆนะครับแต่ว่าออกมาเป็นอย่างเงี้ยนี่เห็นไหม เรากำลังเรากำลังที่จะทำสายพันธุ์นี้อยู่เพราะกระดูกเขาสวยเห็นไหมกระดูกเขาวิ่งสวยมากนะครับ
สวยมากๆค่ะ
เม็ดก็เริ่มจะเป็นแดงๆเขามีติดด่างด้วยแล้วเขาจะบอกว่าไม้เมล็ดเนี่ยมีลูกแล้วนะ
ลูกดกมากค่ะพี่พี่
นี่ ลูกดกมากนะครับแล้วก็จะเก็บไว้ทำชื่อต่อไปนะครับก็ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้ของสวนเราเองที่ ผมผสมเองนี่สวยไหม
ว้าวว้าวค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีจำนวนแล้วเดี๋ยวจะแบ่งให้ในราคาหลักร้อยถูกแน่นอนนะครับเพราะว่าเยอะช่วงนี้เยอะมากๆครับสวย นี่ก็จะเป็นโอ้ยคุณแม่ชายชล ลูก ลูกลูกอย่างที่บอกไปครับว่าป้ายทุกใบนะครับต้นละร้อยรวมส่งลูกๆนะครับหนึ่งร้อยรวมส่งยังมีอีกนะครับก็เมื่อวานนี้ก็ เอฟ ซี ทักมาโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าจำนวนก็ยังพอแบ่งได้ชายชลหนึ่งร้อยรวมส่ง baby นะครับลองทักมาดู baby ของเราไม่ใช่ baby แบบเล็กๆนะครับกระถางสี่และโหสามสี่ใบนะครับที่มอบให้ลูกค้าทุกคนนะครับสวยเนาะชายชล
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
บอนแลที่แบบว่าหนึ่งในใจเราเสมอนะครับนี่ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นโอ้ใบกลมลูกของเจ้าปอแก้ว เห็นไหมสวยมากด่างด้วย
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
นี่ตอนนี้เราก็เก็บไว้ดูหน้าเขานิดนึงแต่ถ้าใครอยากได้ลูกเจ้าปอแก้วต้นนี้ก็ทักมาได้เดี๋ยวแบ่งให้พิเศษเลยเอ่อ โอ้โหด่างด้วยดิ ห้าร้อยส่งฟรี
ห้าร้อยส่งฟรีนะคะ
เขาเห็นเขาเห็นเขาขายกันเจ็ดแปดร้อยเราเอาห้าร้อยพอจบสวยๆนะครับ อืมก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นณเมืองนนท์ครับณเมืองนนท์ณนนท์เห็นไหมณนนท์นะครับก็จะสะกิดด่างนิดๆนี่เห็นไหมสะกิดด่างชมพูนิดๆแต่ว่าใบใหม่หลุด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 เนี่ยส่วนมากเราก็ขายกันราคาทั่วไปก็คือสามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ
สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ
คือไซส์อะที่บอกว่าสามร้อยห้าสิบรวมส่งเพราะไซส์เขาโตแล้ว ไม่ใช่ baby นะครับ baby อ่ะเราก็แบ่งอยู่ที่สามร้อยแล้วอันนี้ใหญ่กว่า baby มาอีกกระถางหนึ่งละก็จะเป็นสามร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับก็ทักเข้ามาถามได้ณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์ไม่ใช่ นี่เห็นไหมนี่โอ้โหนี่
โอ้ยสวยมากๆค่ะพี่ต้น
โอ้ย ยิ่งโตยิ่งสวยเนาะ
สวยมากๆค่ะ
นี่ ให้ชมกันนะครับให้ชมกันปราสาททองปราสาททอง
ปราสาททองนะคะ
ครับก็เหมือนจะมี มีลูกเหลืออยู่ต้นหนึ่งมั้งอยู่อีกสวนหนึ่งนะครับก็ใครอยากได้ปราสาททองก็ทักเข้ามาได้นะครับว่าก็เหลือไม่เหมือนจะเหลืออีกต้นหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอ่าทักเข้ามาแล้วส่งรูปให้ดูเนาะครับราคาแบบสวยๆอ่ะต้นแบบเลยเบบีไปแล้วอ่ะสี่ร้อยห้าสิบเองถูกมาก ทักมาเลยนะครับ
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
นี่ก็สวยไปอีกโอ้ยอันนี้ก็ยิ่งดูยิ่งสวยเนาะเหมือนฝันเนาะ มีไม้อาจารย์วิรัตนะครับนี่
สวยมากๆค่ะ
ยิ่งโตยิ่งสวยเขาเป็นทรงพุ่มนะครับยิ่งเป็นพุ่มยิ่งแดดดีเนี่ยยิ่งกัดสีเห็นไหม โหสวยจริงๆเดี๋ยวเราจะเก็บ เก็บไปผ่าแล้วหน่อแรกใครจะได้ไปนะโอ้โหสวยจริงๆ เอองามมากนะครับ นี่ก็เป็นอันนี้น่าจะเป็น นี่เป็นลูกไม้ไหม
สวยมากๆนะคะพี่ต้น
น่าจะเป็นลูกไม้นะครับแต่ว่าทรงใบก็เหมือนกับไอ้นี่เหมือนใบโพธิ์เนาะ สวยมากจริงๆแต่ถ้าใครอยากได้ลูกไม้ต้นนี้นะครับผมบอกเลยว่า สวยมากแล้วก็นอกตู้ได้แข็งแรงแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นบอนที่ค่อนข้างที่จะแบบจึ้งอ่ะโอ้โหรีบมีหน่อลูกเขาด้วยเห็นไหม
มีหน่อด้วยแล้วนะคะพี่ๆ
นี่ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็เอาไป เอาไปแปดร้อยรวมส่งแล้วกัน
แปดร้อยรวมส่งค่ะ
มีลูกแถมให้ด้วย <laughs> สวยมากจริงๆว้าวๆเลยตัวนี้ว้าวๆเลยนะครับก็
ว้าวว้าวเลยค่ะ
อย่างที่บอกไปครับว่า อี พี นี้ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับที่ให้ทุกคนได้ ชื่นชมนะครับแล้วก็แบ่งปันลูกไม้ราคาหน้าสวนเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับก็มารับได้นะครับที่กาฬสินธุ์นะครับที่สวนเลยแต่ถ้าเกิดว่าส่งเนี่ยก็จะคิดต้นละเจ็ดสิบบาทนะครับแต่ถ้าเหมาเยอะๆเนี่ยเราก็คิดค่าส่งตามจริงทีเดียวนะครับให้ต้นละห้าสิบบาทได้นะครับก็ลูกไม้สวยงามนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเริ่มหนาวแล้วแต่ว่าตอนถ่ายเนี่ยก็คือร้อนแล้วนะครับ <laughs> ก็ถ้ายังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับลาไปกับ อี พี นี้กับชินบัญชรสวยๆนี่เดี๋ยวทำจำนวนมีจำนวนแล้วจะมาแบ่งนะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ